สวัสดีจ้าพี่น้องนะ ฝนตก ฝนตก น้องบีสิพาไปเบิ่ง น้องบีหาหม่องตากผ้าก็สิบ่ได้พี่น้อง มองฝนตกพุ้นนะ โอ้ย บรรยากาศมืดมากเลย มืดเห็นบ่ อันนั้นสิเป็นฝั่งถนนดำ มองบ่เห็นเลยพี่น้อง พุ้นนะ ว้าย น้องบีแฮ่งสิออกไปรับลูก พอเด็กน้อยไปเฮ็ดงานบัดนี้ แฮ่งสิไปรับลูก อย่าลมก็พอ ขออย่างเดียว ขอฟ้าอย่าฮ้อง ฟังเสียงฝนโลด โอ้ ผู้ใดเพิ่นขี่รถผ่าฝนมาพุ้น เห็นบ่ ฝนแฮ่งตก ขี่รถตากฝน น้องบีมีเสื้อกันฝนอยู่ใต้เบาะรถนำอยู่ดอกพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกใส่ เจ้าของกะใส่หมวกกันน็อกไปเอา เพราะว่าพ่อเด็กน้อยเพิ่นไปเฮ็ดงาน มื้อวานหยุดอยู่วันอาทิตย์ บาดนี้มื้อนี้เพิ่นได้ไปเฮ็ดงาน มื้อพ่อเขาหยุดเพิ่นบ่ตกเด้พี่น้อง มื้อใดที่เขาไปเฮ็ดงานนี่ เฮ็ดเส้นเฮาโลด ตกโลดฝน มีงับมันหน้าต่างเขาก็มันสาด สิสาดถืกที่นอน นั่นนะ น้องบีก็ล้างถ้วยเตรียมกับข้าวเฮ็ดหยังไว้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเมนูกับข้าว แม่ เปิดเบิ่ง ยายบ่ทันได้เห็น เอาไว้กินแลง เห็นบ่
ฮะ
อีหยัง
อีหยัง
ฮะ
อีหยัง อีหยัง
ปลาฮวก มันบ่แม่นปลาลูกคอก ฮวก อ่อม อ๋อ สิหมกหม้อแหม เอาไว้กินแลง มีหุงข้าวอยู่ แม่ลาวอ่อม สิทอดปลาทู ฮะ
หุงข้าวมันสิกินแซ่บ
สิทอดกับปลาทูเค็ม โอ้ย สิทอดปลาทูกับแจ่วกะปิ ซื้อปลาทูมาแต่ตลาดนัดมื้อเช้า
เงินเดือนออก
ฮะ
เงินเดือนออก
บ่ แม่เราไปตลาดมื้อเช้านี่ นี่ แล้วถามน้องบีเงินเดือนออกบ่เงินเดือนใส่สิมาออก <laughs> ยังบ่ได้ครบฮอดเหรียญที่สิได้ยอดอยู่ <laughs> แม่เราไปตลาด แม่ไปซื้อกับข้าวซื้อบักไม้มาไว้ให้พี่น้อง ซิมเบิ่งติล่ะแซ่บบ่ซิมเบิ่ง มันสิเหยอยากบ่ ปิดไว้
เอาใส่ในตู้
โอ้ยใส่ในตู้เย็นบ่ได้ลองเฮ็ดมาว่างบีไปนี่
ตั้งไว้อัน
คือบ่กินบักไม้อะ
กินแล้วกินนั่นว่าสิบ่กินเด้
ฮะ
กิน
กินหยัง
เจ็บกระเพาะ
นั่น หาแต่แนวเก็บ
ในกระเพาะแหม
บักทั่วไอ้อิหยังเกาะ
ก็มาต้มมาม่ากิน
ถั่วแปบ
แต่แนวกิน
มีแต่แนวกินไอ้พิษกระบูนนั่งข้างนอกบ่ได้พี่น้องฝนสาดย้ายเลยเข้ามาข้างในเปิดพัดลมเอา น้องบีเปิดพัดลม
เอา
บ่มันบ่ยากดอกมันมีเสียอยู่
มันบ่นั่นเลย
บ่มันบ่เซาก็แฮงโทรบอก ไปฮอดพุ่นก่อน
อันนี้มาเจ้าบ่แก่ได้เลย
ฝนน่ะบ่ เอามันนอนข้างใน
บ่ได้
มันสาดน้องบีก็สิหมวกกันน็อกไปนำโอ้ยหาหม้องสิตากผ้าก็ยากพี่น้อง เมื่อซักผ้าหน้าฝนเนาะบ่ใส่น้ำยาก็บ่ได้เด้ น้องบีหุงข้าวไว้ หุงข้าวหุงข้าวเดี๋ยวน้องบีเก็บตะกร้าผ้าอันนี้ไว้ก่อน เป็นเกรง หาหม้องตาก ข้าวก็สุกกันละ ต้องให้มันสุกก่อนลูกเลิกโรงเรียนพี่น้องถ้าเกิด ต้องเพื่อหยังที่เพื่อไฟดับแหมน้องบีต้องเฮ็ดไว้ก่อนที่ไฟดับมันแฮ่งบ่ค่อยนั่นอยู่โอ้ยมันข้าวเจ้า ข้าวสวยของเรา เสร็จแล้วหม้อนี่ก็ทนทนเด้อ หม้อข้าวหุงนี่ ฐานมันเปื่อยหมดแล้วเด้พอเล็กน้อยเอาไปม้างเฮ็ดใหม่ก็ใช้ได้คือเก่า มันแม่นพร้อมน้องบีพุ่นบ่บุ สุกแล้วเดี๋ยวน้องบีจะถอดไฟ ถอดไฟจักหน่อยสิออกไปรอรับลูก ก็กลับมาก็สิมาทอดปลาทู ตำแจ่วกะปิพี่น้อง ได้ปลาทูมา โบ้น้องบีปิดอันนี้ก่อนเป็ดสิเข้าเป็ดค้างไว้ก็บ่อยู่ เดี๋ยวน้องบีปิดตัวนี้ก่อน ยายแฮงว่าเอาเคลื่อน หุงข้าวสิกินแซ่บบ่ว่าซั่น บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องมันฝนมันตกน้องบีดังไฟยาก น้องบีเลยบ่นึ่งมื้อจักหน่อยบ่อยากเปิดแฟลชฟ้ามันเหลี่ยม อันนี้น้องบีได้ปลาทูมา ตู้เย็นก็หก บ่ได้เมี้ยนหยัง ได้ปลาทู พาไปเอาหญ้าเอาหยังไว้ให้ นี่ล่ะ คันเฮาเอาหญ้าเอาหยังไว้แต่เว็นก็สำบายพี่น้อง เพราะว่ามันหน้าฝน เฮาต้องเตรียมความพร้อม ทุกอย่างต้องมีความพร้อมเสมอ นี่ ได้หญ้ามากระสอบหนึ่ง ก็เลยออกไปนาน้องบี ก็ไปฮอดนาพอดีฝนตก กลับเข้ามาพอดีก็ตกอีก ตัดหญ้าไว้แต่เว็น เบิ่งมื้อแลง เป็นตาพอกินบ่บุ คันบ่พอสิได้ไปเล็มใหม่เนาะ เมื่อยแหน่จักหน่อยพี่น้อง น้องบีก็บ่ค่อยได้อัพคลิปปานใดช่วงนี้ เพราะว่าคือว่าล่ะเนาะ ยากเวียกยากงานยากอิหยังสารพัดอย่าง เฮาก็จะพยายามลงให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง คันมื้อใดเฮาบ่ยาก คันมื้อใดเฮายากก็คือว่าล่ะ เฮาจะบ่ค่อยได้อัพคลิป แต่ว่าเวลามัน ทุกอย่างมันมีเวลาของมันพี่น้อง เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่พี่น้องเห็นสายฝนบ่นี่ สายฝนหมดเลยเด้ เห็นบ่ นี่สังเกตแต่ข้างทางนี่ สายฝน ชีวิตบ่สิ้นต้องดิ้นกันต่อไปพี่น้อง เนาะ โอ้ย สามเขาเพิ่นก็สามแข่งฝนเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่ พุ้น อยู่นาคือ พุ้นเห็นบ่ เสื้อแดงๆ อัน ใช่ละ นิ้วน้องบี หามือเจ้าของบ่เห็น นี่เสื้อแดง แล้วก็อีก โอ้ย โอ้ย กล้องมันสิละลาย นี่อีกสองคนยืนอยู่นี่ สองคนอยู่หั่นล่ะ เพิ่นเขาเจ้าสามเขา อยู่นา พ่อลาวแบบ พ่อลาว เขาเอิ้นอิหยังเกาะ แบบเฮ็ดแบบสิบ่ให้ได้สาม ส่วนน้อยพี่น้องที่จะได้สาม คือยามมื้อเช้าลาวตื่นขึ้นแล้วลาวนอนนาเนาะ ลาวก็สามเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าสำบายจักหน่อย บ่ได้สามข้าวสามน้ำ เพราะว่าพ่อลาวกาเฮ็ดให้แบบ กะว่าบ่ให้ได้สามเลยจั่งซี้แหม สมกับลาวมักอยู่ กะถามว่าได้สามบ่ ก็ได้สามอยู่ แต่ว่าส่วนน้อยพี่น้อง ก็ส่วนน้อย น้องบีเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง ว้าย เนาะ ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวน้องบีจะไปปลดไฟปลดหยัง แล้วก็จะเตรียมผ้าใส่ผ้าใส่แพร ไปรอรับลูกเนาะ แฮ่งอากาศแฮ่งฝน ซ้ำฝนมันงาดนี่ ซ้ำมันหยุดแล้ว เดี๋ยวน้องบีจะเตรียมตัวออกไปรอรับลูกซะก่อน เพราะว่าอย่างน้อยไปฮอดกะ ฝนตกก็บ่เป็นหยัง เฮาก็สิพอได้พาลูกหลบฝนหลบหยังเนาะ ก็รอเบิ่งน้องมายสิให้แม่ไปรับบ่มื้อนี้ แต่ว่าแม่ให้เอายาไปกินนำอยู่ เพิ่นหยุดสองมื้อแล้ว แม่ก็รอรับโทรศัพท์อยู่ เพิ่นสิว่าจั่งใด ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามน้องบีพาอ้วน พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเนาะ สำหรับคลิปต่อไปก็รอติดตามให้กำลังแรงใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ น้องบีก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ชีวิตเฮายังบ่สิ้น ต้องดิ้นรนกันต่อไปพี่น้องเนาะ ไปก่อน กราบสวัสดีจ้า